มุ่งไกลในรอยทราย พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่เสด็จเยือนสาธารณประชาชนจีน เป็นครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2537 โดยห่างจากการเสด็จครั้งแรกถึง 9 ปี ทรงปรารภว่าการอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติบางครั้งก็ยากยิ่ง ธรรมชาติมักจะก่อความพิศวงขึ้นในจิตใจมนุษย์ ช่วยสร้างจินตนาการ อารมณ์ ความรู้สึกแปลกๆ เมื่อพระองค์ท่านทรงไปยืนอยู่บนพื้นทะเลทราย ความรู้สึกหลายอย่างได้เกิดขึ้นในห้วงคิด อย่างหนึ่งคือความกว้างขวาง ความโดดเดี่ยว อิสระเสรี ซึ่งงดงามและมีความหมายท้าทายต่อชีวิตที่มุ่งไปข้างหน้าไกลแสนไกล อีกอย่างคือความประทับใจต่อบุคคลที่ไปมาอยู่ในพื้นที่แถบนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทรงอยากศึกษาว่าเขาอยู่กินอย่างไร ทำอย่างไร จึงต่อสู้ความยากลำบากนานาประการในทะเลทรายได้